วันนี้เราจะไปเมืองติดทะเลสาบที่สวยมากที่สุดในโลก Lake Como Lake Como คือทะเลสาบที่ใครมาอิตาลีก็ต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิต คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเดินเล่นในเมือง ร่องเรือแล้วก็ใช้ชีวิตกันค่ะ เราใช้เวลานั่งรถทั้งหมด 5 ชั่วโมง เพื่อเดินทางจากโดโลไมต์มาจนถึง Lake Como ค่ะ
ถึงแล้วจ้า เย่ <laughs> นี่ครัวน่ารักมาก มีตู้เย็นด้วยจ้า
อุ๊ยจานสปาเกตตี้ต้องมาละ
ไหน สปาเกตตี้ คอนเทนต์สปาเกตตี้ โอ้โห
แก้ว
ไม่ต้องไปไหนละ ตอนนี้นะคะ เราก็มา grocery shopping กัน ทำอาหารกินพรุ่งนี้ค่ะ อาหารพรุ่งนี้เช้าค่ะ ซ้ำมา ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่พักแล้วนะคะ แล้วพี่สาวเราก็กำลังทำอาหารให้กินค่ะ ตอนนี้กำลังทำเมนูอะไร
วาเรน่าพาสต้าทัฟเฟิล
นี่เพิ่งคิดเมื่อกี้เลยค่ะสดๆ
วันนี้เราก็เพิ่งมาถึงวันแรกนะคะ ก็เลยพักผ่อนอยู่ห้องชิลๆทำอาหารกินที่ห้องฝีมือโดยพี่สาวเราเอง ตอนนี้ก็คือแบบคิดถึงอาหารไทยมากทุกคน เพราะว่าที่เนี่ยไม่ค่อยมีอาหารรสจัดกิน จะว่าไปพี่สาวเราก็ทำอาหารอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เกมก็อยู่ที่ Lake Como เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปแถวสะพานที่เรียกว่าเนโซนะคะ ก็คือจะไปโดดน้ำเล่นกัน มา Lake Como นะคะ ก็คือต้องทำใจอย่างหนึ่งเพราะว่าไม่ค่อยมีที่จอดรถทุกคน ก็คือแบบต้องหาจอดตามข้างทางเอา ไม่ก็ไปจอดที่ที่แบบเสียตังค์ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยจะมี มาหาไอติมกินนะคะ
ในที่สุดเราก็มาถึงสะพานเนโซกัน ที่นี่เป็น location ที่เราชอบมากที่สุดในอิตาลีเลยค่ะ ถ้าใครมานะคะ ก็ต้องมาโดดน้ำที่สะพานนี้กันให้ได้ คือ feel มันดีมากทุกคน เหมือนแบบอยู่ในการ์ตูนแอนิเมชันเลยอะบ้านเมืองเขาสวยมากๆจริงๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เกมก็อยู่ Lake Como เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 8:30 ค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็คือจะไปล่ รอบๆของ Lake Como เลย เรือที่เราเช่านะคะ เป็นเรือแบบคิดว่าอาจจะเป็นเรือแบบธรรมดาไม่ได้หรูมาก แต่ว่าแพงมากทุกคน 2 ชั่วโมง 20,000 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันค่ะว่าเรือจะเป็นยังไง แล้วก็วันนี้นะคะจะสวยไหม
เรานั่งเรือทั้งหมด 2 ชั่วโมงนะคะ ระหว่างมาไกด์เขาก็จะอธิบายประวัติของแต่ละเมืองนะคะ มีแนะนำวิลล่าต่างๆด้วย กิจกรรมนั่งเรือเนี่ยก็คือพลาดไม่ได้เช่นกันค่ะ เหมือนแบบเป็น checklist ที่ต้องทำจริงๆนะเมื่อมา Lake Como อะ
อันนี้ชื่อว่าคุกกี้ Lake Como
ก็คือเราอยู่ตรงนี้
นี่คือ map ของ Lake Como นะคะ อ่ะกินซะ
แบบทำไมเขาถึงเอา
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วิลล่าบาบิน
เดล
วิลล่าเดลบาบิเลโนแล้วนะคะ ถ้าใครจะมานะคะ แนะนำให้มาโดยเรือนะคะ จะดีที่สุดจะเหนื่อยน้อยที่สุด
จองเทสซี่โบ๊ท
เออ
ไม่ก็
เออ stop ที่นี่อ่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันต้องเดินเยอะมากแบบ 20 นาที แล้วก็คนเยอะมากด้วย นี่นะคะ ข้างในมันก็จะเคยเป็นโบสถ์มาก่อน ถ้ามาโดยเรือก็คือซื้อตรงนี้เลย